หอยค่ะ หอยค่ะ ยังกลับ วัตถุดิบนะคะที่เรามาหาก็คือหอยชาวบ้านที่นี่จะเรียกกันว่าหอยโล่ แล้วก็เวลาหาก็จะเลาะหากันตาม ลำธารนี่แหละ ซึ่งก็จะเน้นน้ำตื้นน้ำลึกน้ำไหลไหมบอล
ครับน้ำตื้นน้ำลึกน้ำไหล
น้ำไหลยังไงก็ต้องเป็นน้ำไหลนะคะ อย่างนี้จะเห็นว่าน้ำไหลหมดเลย ได้เหรอ อุ้ยใช้ได้อยู่นะ นี่ค่ะ นี่ หอยโล่ ตัวนี้คือแบบสีดำเลยนะคะ เปลือกเขาดำดำเนาะแล้วก็มีฝาปิดแบบนี้ด้วย ฝาปิดเขาจะเหมือนพวกหอยขมหอยจุ๊บ แต่ก้นเขาจะดูนี่ ดูตัดๆเนาะ
ครับ
เหมือนมีคนมาตัดเลยอะ
ครับ
แต่ว่าอันนี้คือธรรมชาติของเขาเนาะ
ครับธรรมชาติ
นี่เจอแล้วอ่ะ ประมาณนี้ได้อยู่ค่ะ อุ้ยเจอตัวใหญ่ เจอตัวใหญ่เป็นของตัวเอง อันนี้เก็บไปเลย มีประมาณ 1 2 3 4 5 เหมือนตรงนี้เป็นจุดที่น้ำไหลลงมาจากเขา แล้วก็เขาก็มากองกันอยู่นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นตัวแบบตัวเล็กๆหน่อย ยังไม่ค่อยใหญ่มาก แต่นี่ใหญ่มากก็มีเหมือนกัน เริ่มแบบกลางๆ นี่นะคะ จกขึ้นมานะคะ ดูหอยโล่แบบ กำลังประชุมกันอยู่นี่ โอ้โห เป็นสิบๆตัวเลยค่ะ เป็นกลุ่มเลยอะแต่ว่าไซส์จะเป็นไซส์ที่เรายังไม่กินนะคะ แต่หยิบมาให้ดูเฉยๆว่ามันมีเยอะมาก ถ้าโตก็คือไซส์ประมาณนี้ เริ่มกินได้แล้ว ประมาณนิ้วครึ่ง
หอยโล่เป็นหอยน้ำจืดนะคะ ที่ชอบอาศัยอยู่ตามคลองหรือว่าแหล่งน้ำสะอาด ซึ่งเรามักจะเจอหอยโล่หลบซ่อนอยู่ตามซอกหินหรือว่าซากใบไม้นะคะ เพราะว่าเจ้าหอยชนิดนี้เนี่ยเขากินใบไม้ที่เน่าเปื่อยหรือว่าตะไคร่น้ำเป็นอาหารค่ะ ซึ่งการหาหอยโล่นั้นสามารถหาได้ทั้งช่วงกลางวันแล้วก็ช่วงกลางคืนนะคะ ถ้าเป็นช่วงกลางคืนก็จะหาง่ายหน่อย เพราะว่าหอยนั้นจะออกมาหากินค่ะ แต่ว่าคนหาหอยก็อาจจะหนาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้ำกลางคืนที่นี่นั้นเย็นมากๆค่ะ
แม่ หอยโล่ ตรงนี้เยอะ เขาบอกว่าเป็นกองเลย <laughs> เป็นกองคือเป็นกองจริงๆนะคะ เหมือนมากองกันอยู่ตรงเนี้ย เมื่อกี้ว่ากองแล้วอันนี้กองกว่า ที่เห็นเป็นจุดๆดำๆนี่ค่ะ อันนี้หอยโล่หมดเลยนะ ไซส์ที่ใช้ได้ตูดเขาจะหนาๆหน่อย ตัวจะสั้นๆ ตัวนี้คือใหญ่มาก น้องไปหามา ตรงไหนลูก ตรงนู้นเหรอ
หัวโค้งด้านบน
ตรงหัวโค้ง โอ้โห นี่เดี๋ยวนี่ <laughs> ถึงกับต้องมุดกลับมา หอยค่ะ หอยค่ะ <laughs> ยังกลับ คือจะรีบมาดู นี่ของน้องนะเหมือนกับคัดไซส์มาเลยแล้วก็เขายังมีตัวอยู่นะคะ ฝาเขาจะปิดเนี่ยอย่างนี้นี่ตัวออกมาแล้วเห็นไหมมีฝาเหมือนกับพวกหอยจุ๊บอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้ายิ่งตัวใหญ่เนี่ยชัดเลยเหมือนจะเป็นหอยที่ถูกตัดก้น แต่ถ้าตัวเล็กแหลมๆแบบนี้ ซึ่งจริงไซส์ที่ควรกินก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่
แต่นี่น่าจะเล็กไปนะพี่ว่า
ใช่
ตอนดูดน่าจะเข้าคอ